สีน้ำเงินน้ำเงินนะกระโปรงเขาอะ
เออดูชุดดิ
ไลฟ์ปะนะ ไม่รู้ว่ามันมีสัญญาหรือเปล่า ทำไงอะวันนี้ลงอ๋อนี่ไงโอเค เราทำอะไร
เรามาโรงเรียนเก่าเขาครับ
บอกได้ไหมว่าเป็นอะไร
โรงเรียน Prince
เพื่อที่จะมาตามหาลูกชิ้นนั่นเอง
ลูกชิ้นเจ้าเก่าแก่ แต่ว่าเมื่อกี้เราเราคือเราเราไปที่เดิมของเขาไง ซึ่งอยู่หลังโรงเรียนแต่ว่าตอนนี้คือเขาย้าย ย้ายไปแล้ว
เมื่อกี้ถามเราว่าพอแล้ว
ถามรปภ
แล้วเราก็พอบอกว่า
บอกว่าอ๋อเขาย้ายไปตรงนู้นครับ นี
จะบอกว่าเป็นลูกชิ้นที่อร่อยมาก
่ ที่เชียงใหม่นะโห สุดๆอ่ะเดี๋ยวดูเหอะ
คือถ้ามาเชียงใหม่คือยังไงก็ต้องกินอ่ะ วันนี้เราก็เลยโฉบมากินมาซื้อสักไม้หนึ่ง
ลูกชิ้นทอด
ใช่เป็นลูกชิ้นทอด
รถติดเหมือนกัน แต่ไม่รู้นะว่าเราจะหาเจอหรือเปล่านะครับ
ไม่ได้เรามาไกลนะนี่ครึ่งชั่วโมงอะนะ
<laughs> เรามาจากกรุงเทพเลยนะครับเพื่อมากินลูกชิ้น
นายถามถามว่าฝุ่นเยอะไหมเอาเป็นว่าไม่เห็นเขาเลย <laughs> เขาอยู่ไหนยังไม่รู้เลยอ่ะ
ใช่ภูเขาหายไปทั้งลูกเลยครับ
เออ เนี่ยต้องใส่
ฮะ
ต้องใส่อยากฝุ่นไม่งั้น
ที่ดักฝุ่น
ตาบวมอีก มีที่วางไหมเนี่ย เอาไม่ได้
ไม่มีที่วาง ไปซื้อลูกชิ้นแต่ว่าตอนนี้รถติดโอ้โหดู สีกระโปรงดิ
แต่แซวน้อง
ไม่สวยดีสดใสดีอ่ะ
จริงแต่บอกว่าแบบกระโปรงเขาสีน้ำเงินแบบน้ำเงินมากเลยอ่ะ
เออเงินเงิน
ดีนะที่ไม่มีเรียนวันเสาร์ เอ้ยไม่ดีนะที่ไม่มีเรียนวันอาทิตย์
อะไร
สีน้ำเงินเป็นสีกาลากินี
อ๋อ
เย็นไหมคะ
อ่ายกเว้นใช่ไหม
ร้อนมากค่ะ โรงเรียนเลิกพอดีเลย
ใช่โหคนลุมแน่นอน ลุมลูกชิ้นอ่ะ ลุมลูกชิ้นเขาบอกว่ามันจะเป็น ปั๊มเก่า เป็นสังกะสีสีส้ม ตื่นเต้นอ่ะ จะเจอไหมเนี่ย
นี่ไม่ได้กินนานแล้วเนาะเขาจำได้ว่าเรามากินคือ
ใช่
ตอนที่
ตอนนั้นที่ขับจี๊ปมาเออใช่เออ
ประมาณสามปีที่แล้วอ่ะ ไม่ได้ขับจี๊ปมาเรานั่งเครื่องมา
ไม่ใช่ขับจี๊ปมาซื้อ เขาวิ่งลงไปซื้ออยู่ จำได้
จริงเหรอ
เออ
ทำไมเขารู้สึกเหมือนแบบสามปีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ save life ด้วย
อืม mission ของเราคือการตามล่าลูกชิ้น
ใช่ครับ ใครอยู่เชียงใหม่นะ ลองนะ หน้าลูกชิ้นทอดหน้าโรงเรียนปิ้นเมื่อก่อนจะเป็นหลังโรงเรียนตอนนี้คนย้ายละ
มีอะไรอร่อยอีกไหม
เออแนะนำหน่อยเชียงใหม่มีอะไรอร่อยครับ
มีร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ยแนะนำไหมคะ หรือว่าแบบร้านขนม หรือว่า ร้านอาหาร ที่เราแบบ ต้องไปกินอะไรอย่างเงี้ย
เออเอ้ยแต่เมื่อกลางวันเราไปกินอาหารเมืองอ่ะ
โอ้อร่อยจริง
ร้านนั้นอร่อยมากเลย
อร่อยเลย
ชื่ออะไรนะ
ชื่อกำ
ก๋องคำก๋อง ก๋องคำมั้งก๋องคำ
ไม่รู้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เหนือมาก เหนือแต่แต่ โอ้สีน้ำเงินดีจังเลย
ไหนปั๊มเก่า
ไหนนี่ปะนี่ปะล่มๆเนี่ย ใช่ปะ
ไม่ใช่อ่ะ
อ๋อไม่ใช่อ่ะ
เขาบอกว่าปั๊มเก่าอ่ะปั๊มเก่า
ปั๊มเก่า มีแต่ร้านขายยาเดี๋ยวกันนะเอ๊ะไม่ใช่ เออ เนี่ยล่ม
ดีเปล่านี่เปล่านี่นะนี่ไงนี่ไง
ๆไหน วิจำได้เลยเหรอ
นี่ไงลุงเนี่ย ใช่แล้ว จอดตรงนี้ได้ปะวะ
เย้ อ๋อมีคนบอกว่า ล่า ล่าปังเกอร์เปคืออะไรข้าวซอย Netflix <laughs> จริงปะเนี่ยข้าวซอย Netflix อะไรอ่ะ
ดี ไปแล้วนะ
วิจะไปคนเดียวใช่ปะ
ใช่ใช่ เฝ้ารถด้วย ไม่รู้จอดได้ป่ะ
อ้าว จอดได้ไหมเนี่ย ไปละ ไปละคุณเขา <laughs> เราต้องกินเราต้องกิน ไหนมีใครแนะนำอะไรอีกไหมคะว่าต้องกินร้าน อะไร เอาเอาเอาอย่าตีกันอย่าตีกัน โอเค ไหน อ่า no we are in Chiang Mai right now. We're not in Bangkok นะคะ อ๋อจริงๆมีร้านก๋วยจั๊บร้านหนึ่งที่แบบอยากกินมากๆเลยแล้วก็รู้สึกว่าแบบอร่อยมาก แต่ว่าทริปนี้คงยังไม่ได้กินยังไม่ได้แวะกินนะคะ ต้องให้พี่หมามาบอกว่ามันอยู่ตรงไหนเพราะว่าก็จำไม่ได้สุกี้ช้างเผือกเหรอ เออ มาแล้วมาแล้ว ลูกชิ้นเทพ
ใช่
บีทำไมซื้อมาเยอะอย่างเงี้ย
ก็ซื้อเดี๋ยวของพ่อกับแม่เมี่ยงด้วยไง
อ๋อโอเค
เออซื้อไปฝากเขา
แต่เดี๋ยวหกโมงเราก็ต้องไปกินข้าวเหมือนกันนะ
ใช่ ดีใจ
Mission clear everyone.
เย้
Yay.
จิ้มให้ดูจิ้มให้ดูเลยจิ้มให้ดูเลยนี่นะฮะ นี่นะฮะโอ้โห โอ้โหโอ้โห ใครโทรมา
อุ้ยกำลังร้อนเลยอ่ะ
ร้อนร้อนร้อนมาก
กลืนน้ำลายเลยอ่ะ อันนี้คือที่สุดเลยนะเอาจริง
ที่สุด
คือเป็นน้ำจิ้มที่แบบไม่ได้แซ่บแบบมันมันหวานหวานเนาะแต่มันอร่อยมัน มันกลมกล่อมมากเอากลับบ้านไง
กลับบ้านยังไงครับ เออใช่ เปิดแมปก่อน
นี่ไลฟ์อยู่
โอ้โห
ได้แล้ว
โชว์จิ้มโชว์เลยบี
เดี๋ยวนะ
ไง เหมือนเดิมไหม
อื้อหื อ บี
มาจีป้อนจีป้อน
Um, this is the best คือมันหวานแต่มันเผ็ดนะ
อ
แต่ว่าคือแบืบมันมันเหนียวแบบ
ม
ยำยำยำ อร่อยมาก อร่อยมาก
น้ำตาจะไหล
ต้องมากินนะนี่ไง คือร้านอยู่ตรงนี้นะคะ
คือแบบ
เนี่ยล่มๆเนี่ยจะเป็นคุณลุงเนาะขายแล้วก็อยู่ฝั่งตรงข้ามกับโรงเรียนปิ้นเลย
คุณลุง โรงเรียนปริ้นอืมอร่อยมาก
อร่อย อร่อยตายไปเลยอ่ะ แค่นี้แหละ
โอ้โห น้ำตาจะไหล
เราจะไลฟ์แค่นี้แหละ
ฮะเออไลฟ์บอกแค่นี้แหละใครที่อยู่เชียงใหม่อ่ะ ลูกชิ้นเทพๆอ่ะอยู่หน้าโรงเรียนปริ้นอ๋อร้อน
อร่อยมาก
อืม
อร่อยมาก
กินละกินละ
ไปละ บ๊ายบาย
ไปละบ๊ายบาย